Windows เจ็ด ก็คือที่เราใช้กันอยู่นี่แหละนะฮะก็มีเขาเรียกว่ามันจะคล่องตัวกว่า แล้วก็เล็กกว่านะครับ Windows เจ็ด ก็จริงๆออกมาปี สองพันเก้า นะฮะก็แต่กว่าจะถึงเมืองไทยก็ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้ เป็นเรื่องน่าเบื่อนิดนึงนะครับ แต่จะต้องรู้นิดนึง จริงๆเราเวลาเปิดเครื่องเราก็กดเลยใช่ไหมครับ กดเปิดได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอเนี่ยคำสั่งเนี้ยมันคืออะไร นะครับ จริงๆมันคือคำสั่งเปิดเครื่องกับปิดเครื่องนะครับ ถ้าเราเห็นในนี้เห็นไหมฮะตามปุ่มหรือว่าปุ่มด้านล่างหรือปุ่มเปิดของจอครับ ที่เป็นสีนะฮะเอาปิดซะเลย มือไวอ่ะ นะครับ ที่จอเราเนี่ยก็จะมีคำสั่งตัวนี้ครับ คือเปิด นะครับ ซึ่งจริงๆ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวตัวตัวอักษรสำหรับเทคนิคทางพวกช่างคอมพวกวิศวะไฟฟ้าอะไรเงี้ย แต่ว่าเอามาแปะไว้ในงานเอ่อแปะไว้ทางตามจอตามเครื่องนะครับทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ อ่าปกติเราจะเห็นตัวนี้ แต่ตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นกัน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ จริงๆคงไม่ต้องแนะนำว่าเปิดยังไงนะ เวลาเปิดก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรคงจะเปิดกันเป็นหมดนะ คราวนี้ต่อไปนะครับเป็นส่วนประกอบของ Windows นะครับ ซึ่งตัวนี้จะแนะนำเป็นเอ่อ เอ็กซ์ พี นะครับนะผมขอดูตัวนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแนะนำเป็นตัวไหน อ่ะ ถ้าจะเปิดดูหนังสือนะครับให้เปิดที่หน้าสี่นะครับ เปิดที่หน้าสี่ เอาละ
ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ลงเงินเสียตังค์
ก็คือถามว่าเอ็กซ์
เชื่อได้
พี กับเซเว่น
เอง
ที่เรามีอยู่เนี่ยต่างกันไหมเอ่อต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ต่างกันมากนะครับมันก็
อยู่นี่ก็ได้
เหมือนเหมือนกัน โอเคตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ พี กับ เซเว่น หรือหรือว่า Vista เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับก็จะมีคำสั่งคล้ายๆกันก็คือมีส่วนของผมจะไล่ทีละตัวแล้วกันนะฮะ ถ้าใครรู้แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวคนที่ยังไม่รู้นะครับก็คือจะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับ อ่ะตัวแรกคือไอคอนนะครับคือพวกนี้นะครับถ้าดูมันเล็กไปหน่อยเล็กไปออกนี้ดีกว่า นี่ฮะพวกนี้ก็คือไอคอนหมดเลยนะครับไอคอน นะครับก็คือตัวนี้เป็นจะเป็นพวกโปรแกรมทั้งหลายนะครับมันจะสร้างไอคอนไว้ที่เดสก์ท็อปนะฮะเดสก์ท็อปคือพื้นที่หมดเลยนี่ฮะหมดนี่ นะครับ หมดนี่คือเดสก์ท็อปนะครับเดสก์ท็อป เดสแปลว่าโต๊ะครับ เดสก์ท็อปก็คือมันเหมือนเป็นเป็นโต๊ะทำงานนะฮะซึ่งเวลาเราทำงานอะไรเนี่ยเราจะเอาของวางไว้บนโต๊ะนะครับเห็นไหมฮะดูง่ายๆก็คือเหมือนโต๊ะทำงานหมดเลยเนี่ยคือโต๊ะนะครับ เวลาเราทำอะไรก็จะวางปากกาวางดินสอไว้ถึงเวลาเรียกใช้แล้วก็แค่หยิบออกมาแล้วก็มาเขียนมาใช้งานนะครับนึกง่ายๆก็คือไอคอนพวกนี้ก็เหมือนเป็นปากกาเหมือนเป็นยางลบนะฮะ เวลาใช้งาน นะครับคราวนี้ อ่าเอาละ ต่อไป อ่ามีไอคอนมีเดสก์ท็อปเสร็จแล้วตรงนี้เขาเรียกว่า Windows Windows เนี่ยคือเวลาเราเปิดหน้าอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมีหน้า Windows ขึ้นมานะครับสำหรับ มีพวกตัวเอ่อเขาเรียกอะไรมีเก็บข้อมูลเอาไว้ก็จะเก็บไว้ในส่วนที่เรียกว่า Windows นั่นเองนะฮะ ต่อไปตัวนี้จะใช้บ่อยนะครับปุ่ม Start นะครับปุ่ม Start อ่าจะเป็นจุดรวมของทั้งหมดนะครับจะมีส่วนของโปรแกรมส่วนของอการเซตค่าต่างๆเนี่ยอาจจะต้องเข้าทางนี้นะครับ ตรงปุ่ม Start นะฮะตรงปุ่ม Start แล้วก็ taskbar ตัวนี้นะครับ taskbar ก็คือเป็น มันจะเปิดออกมาต่อเมื่อเราเวลาใช้โปรแกรมนะฮะสมมติยกตัวอย่าง ผมใช้โปรแกรมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นให้ดูว่ากำลังใช้อะไรอยู่ นะครับกำลังใช้อะไรอยู่เวลาเรียกใช้ก็แค่กดขึ้นมานะครับ นะฮะก็คือตัวสำหรับเรียกใช้ตัว taskbar นะฮะ อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ย System Tray เนี่ย System Tray คือตัวตัวเล็กๆนี่นะครับตัวเล็กๆนี่นะฮะ ก็จะมีส่วนสำคัญเหมือนกันก็คือเนี่ยฮะพวกนี้นะครับ เป็นพวกรายละเอียดต่างๆพวกการเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับการเปลี่ยนภาษาอังกฤษภาษาไทย นะฮะแล้วก็เป็นพวกการตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลานี่มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะบางทีไม่ใช่แบบว่าเราดูในนาฬิกาก็ได้ไม่จำเป็นต้องมี เวลาในในเครื่องเลย เอ่อเดี๋ยวนะลองถามใครเคย on M แล้วมันไม่ติดมั่งพวกที่ใช้คอมประจำ on M แล้วไม่ติดเคยเป็นมั้งไหม อ่าเสื้อน้ำเงินน่าจะเคย อ่า มันจะต้องตั้งเวลาให้ตรงนะครับ ถ้าเวลาไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ย เอ็ม เอส เอ็น จะไม่ติดนะฮะ คือมันอิงกับความเป็นจริงว่าปัจจุบันเราอยู่ที่เวลากี่โมงกี่โมงประมาณนี้เดี๋ยวค่อยไปสอนตั้งให้ละกันหลังจากนี้นะ เอาละพอเรารู้หมดแล้วนะฮะเอา พวกนี้ผมว่าจริงๆแล้ว รู้ไว้แค่พื้นฐานก็พอเพราะเดี๋ยวต่อไปเราจะคลิกคลิกเข้าไปเลยเราไม่ได้ไม่รู้จักมันเท่าไหร่นะครับ โอเคคราวนี้แป้นพิมพ์ครับ ต้องถามก่อนว่าพิมพ์ดีดกันคล่องหรือเปล่า
ไม่ก็
ไม่คล่องพิมพ์สัมผัสได้ไหมครับพิมพ์ได้ไหม
ไม่ได้จิ้มได้อย่างเดียว
อ่า อ่าพอจิ้มได้เนาะพอจิ้มได้นะจริงๆแล้วเนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้มันเหมือนเครื่องพิมพ์ดีดเลย หลักการทำงานคล้ายกันครับจริงๆคือเดี๋ยวผมไอ้พวกเนี้ยไอ้พวก A ถึง Z พวกกขคงเนี่ยยังไม่มีปัญหาอันนี้พอจะจิ้มได้ อ่าพอจะจิ้มได้แต่ว่าตัวนี้ครับคำสั่งนี้ shift นะครับ shift ลองดูในเครื่องนะครับ shift ตัวนี้อ่า มันไว้สำหรับให้นึกสภาพเครื่องพิมพ์ดีดนะฮะมันเหมือนยกแค่ฮะกด ไม่มี driver เช็คดูก็ได้ครับกดตรง driver กดตรง driver นะอ่า มันจะบอกนะครับว่าตัวนี้เป็น driver เวอร์ชันอะไรนะครับจะมีบอกเลย นะฮะ driver เวอร์ชันไหนนะครับแล้วก็รุ่นอะไรนะครับ
แล้ว น้องไม่โกรธ
ตัวนี้ดูได้นะครับดูได้
ไม่โกรธ
นะฮะคลิกที่ driver ได้นะครับ และก็ถ้าไม่มีถ้าไม่มีนะครับไม่มีให้กด
ไม่ อ่ะ
อัปเดต driver นะฮะ
นี่เหรอ
กดอัปเดตนะครับ โอเค อ่ะเป็นหน้านี้นะครับพร้อมกัน พร้อมกันนะฮะขึ้นไหม ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม โอเคพร้อมกันเนาะพร้อมกันเนาะ ครับโอเค อ่ะกดตรง driver นะ อันนี้กดที่อัปเดต driver ขอแค่นี้นะครับ เอาละพร้อมกัน
เรื่อยๆไปหมดแล้ว
นะครับ อ่ะเวลาลง driver นะครับอันแรก นะครับ อันแรกคือ search อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นการ search จากอินเทอร์เน็ตให้ นะฮะแต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งไปที่มันจะติด ที่จะเจอ driver นะครับ ตามหลักแล้วส่วนใหญ่จะเป็นอันที่สองนะครับ browse my my computer นะครับก็คือหา driver จากในคอมเรา หา driver จากในคอมนะครับผมลองกดดูนะครับกดเข้าไปนะครับ อ่ะ กดเข้าไปนะครับ คราวนี้เครื่องจะถามว่าให้หาในที่ไหน นะครับถ้าเราลงเป็นแผ่น ถ้าสมมติเราใส่แผ่นไปแล้วนะครับจะหาในแผ่น นะครับก็ให้เลือก ตรง browse นะฮะกดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลือกเป็น ซี ดี
เบาเบา
นะ อ่าเลือกเป็นตัวนี้ฮะ ซึ่งมันไม่มีแผ่นนะครับ
ของเรา
เลือกเป็น ดี วี ดี อย่างเงี้ยฮะ
ดี
ใช่
ของเราทำไมไม่มี
มีไหมครับมีไหมครับ
ไม่มี
อันนี้หมายความว่าให้หา driver จากในแผ่น
เมื่อกี้เข้าเบา มันมีแต่ contact อะไร ของดาวน์โหลดอะไรอะ
เราเสร็จแล้ว
อ่ะ
ไม่
ก็กดให้สุดคอมพิวเตอร์
อืม อันนี้มันไม่มีเพราะยังไม่ได้ใส่แผ่น เจอไหมฮะ
ไม่มี
มีไหมเดี๋ยวเอางี้
ค่ะ ค่ะ
บางคนดูแล้วไม่เห็นไม่รู้อยู่ไหน
ก็จะเจอ แต่ถ้ากด
นะครับเป็นเพราะว่าเมื่อกี้ไปดูในที่อื่นนะครับ
นะคะลองดูว่าพี่จะไปได้สอง
เวลาให้ดูเนี่ยก็เวลาดูให้เข้ามาที่
ไม่เจอเหรอคะ
My Computer นะครับในนี้ฮะกด
โทษนะคะ
My Computer เสร็จแล้วผมกดตัวมานะฮะ
กดที่คอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ
เจอไหม
ก็กดลูกศรมาก็จะเจอ
จะกด My Computer
C I D I E
ครับแล้วก็เลื่อนมา เลื่อนมา
เจอไหมคะ
ก็
เจอป่ะคะ ยังไม่เจอนะคะเลื่อนเลื่อน
อันนี้นี่ตรงนี้นะครับแต่คลิกไปมันไม่มีอะไรเพราะเราไม่ได้ใส่แผ่น
เดี๋ยว เลื่อนเลื่อน
มีไหมเจอไหม
เจอตรงไดซีไดดี
โอเคครับ
มองเจอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เจอไหมคะ
อ่ะ
ยังไม่เจอนะคะเลื่อนเลื่อนเลื่อน
ครับ
ตอนนี้ก็เจอ
อันนี้คือหาจากในแผ่นนะครับ
นะคะ
หาจากในแผ่น กลัวกลัวลอง กลัวทดลองดูให้มันมีเครื่องหมายตกใจแล้วจะหาไม่เจอจังเลยเดี๋ยวคีย์บอร์ดจะใช้ไม่ได้เรานะ เดี๋ยวถ้าใช้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะมันต้องมีแผ่น นะครับอ่ะ คราวนี้ นะครับพอถึงเวลาเสร็จแล้วผมกดโอเคไปเลยนะฮะอ่ะผมยกตัวอย่างถ้าไดนี้ไม่มีแผ่นลองเลือกเป็นไดดีแล้วกันฮะเลือกเป็นไดดี ไดดีแล้วกดโอเคครับ
อ๋อที่ใจเดี๋ยวมันมีตรง
ไหนไหน
ไดดีนะฮะกด D นะครับแล้วกดโอเค
ก่อนเรามาไกลหรือว่ายังไงเรายังไง
อันนี้หมายความว่า
เราไปเจอไอ้ตรงที่ว่าเขาพิเศษอะพี่
เครื่องจะหา driver จากไดดี นะครับ
ตกลงเรายกเลิกเรา
ไอดีค่ะ หน้าตาเป็นยังไง
อ่า
คือตอนนี้ตะลุมตาราง
โอเค
เจอไหมเจอไหมโอเคคราวนี้เนี่ย
พิเศษ
จะสังเกตเห็นว่ามันมีคำนี้ฮะ include subfolder
แล้วก็กด
คุณไหมฮะ subfolder
ก็
folder รองครับ คือ folder รองนะฮะ ถ้ามีติ๊กตรงนี้ หมายความว่าโฟลเดอร์รองในไดรฟ์ D ครับไดรฟ์ D โฟลเดอร์รองโฟลเดอร์รองเข้าไปที่มันซ้อนซ้อนซ้อนเนี่ย ให้หาข้างในด้วยเผื่อเจอ นะครับ อ่ะติ๊กไว้อยู่ถูกต้องนะครับ ผมกด next เลย กด next นะครับ
สแกนไม่ย่อ
อ่ะเครื่องจะทำการหา driver
ไม่ใช่พิเศษนะคะ
นะครับ อ่าเครื่องทำการหา driver
สองตัวแอคว่ามันมีอยู่อันนี้แหละสองอันที่บอกว่า
โอเค
ไว้แบบ
ก็ครับอันนี้เครื่องจะหาแป๊บเดียวนะฮะมันก็จะบอกว่าตอนนี้เครื่องคุณได้ลง driver ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว นะครับ
มันมัน
เขากดไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อ๋อ กดที่ driver ครับ driver สมัครอัปเดต driver อันนี้ browse จากในคอมอันนี้คือหาจากในคอม ลองเรียกดูจริงๆถ้าเป็นแผ่น ถ้าเป็นแผ่น
ใช่มัน
อ่ะถ้าเป็นแผ่นก็ต้องหมายถึงจะต้องเป็นตรงนี้ครับ แต่พอดีมันไม่ไม่ได้มีแผ่นก็เลยต้องให้ search หาในไดรฟ์ D